ดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงที่สองครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงการเช็คประสิทธิภาพหน้ากากอนามัย
ครับ
บางคนก็จะมองเรื่องของถูกไว้ก่อน <laughs> นะครับ บางคนก็จะพูดถึงแบรนด์ใส่แล้วดูดี มีชาติตระกูลนิดนึงก่อนนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเน้นหลักเลยคือประสิทธิภาพอาจารย์
<laughs> คือจริงๆเนี่ย
ครับ
ที่เรานำเสนอประเด็นนี้จริงๆก็อยากให้กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะครับหรือกรมกระทรวงพาณิชย์เนี่ยลงไปตรวจสอบ
ครับ ใช่ครับ
การขายดีกว่า
อืม
เพราะเราจะเห็นนะฮะว่าราคาเนี่ยมันเป็นตัวตัวชี้วัดในเรื่องของการซื้อ
ใช่ครับ
ไม่ได้มองถึงเรื่องของคุณภาพ
อ่าฮะ
แต่อย่างตอนนั้นช่วงนั้นผมมีผมไปซื้อที่ของเภสัชของทางหน่วยงานราชการนะฮะตรงอยู่ตรงโรงพยาบาลรามา
ครับ อืมครับ
ถูกไหม ก็จะตอนนั้นกล่องหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ก็ยังโอเคนะอาจารย์รับได้ในในยุคช่วงที่มันขาดแคลนใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง คือ คือ ตอนนั้นเริ่มเริ่มมีหลายละถูกไหมแต่ปัจจุบันนี้มันมีหลายราคาจนกระทั่งว่าเราเองตัดสินใจไม่ถูกว่าอ้าวตกลงมันคุณภาพมันก็แกล้งถามคนข้างๆบอกบอกว่ามันอยู่ที่คุณภาพนะอย่าไปมองเรื่องราคาแต่นี้พอดูราคามันปุ๊บคุณภาพมันคนละแบบ
อืมครับ อืม ครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยโอเคอาจจะรู้แต่ผู้ใช้บางทีก็อาจจะไม่รู้ก็ได้หรือบางครั้งผู้ประกอบการก็ไม่ได้สนถือว่าฉันต้องการขาย
ครับ อืม ครับ
ฉันไม่ได้มองคุณภาพ
อืม ใช่ครับ
นี่แหละคือปัญหาหนึ่งที่เราคิดว่ามันต้องมาช่วยกันแล้วมามา
ครับ
มารณรงค์ดีกว่า
ครับ
นะครับ
ที่ผมติดค้างไว้ในช่วงแรกอาจารย์ที่บอกว่าหน้ากากอนามัยที่มีรูระบาย
ครับ อืม
นะครับตะกี้ผมขอใช่ที่ใช้กับ
เอ็น เก้าห้า
เอ็น เก้าห้า นะครับอย่างที่ผมบอกว่าอาจารย์มาดูบอกว่าอันนี้คือเราสามารถป้องกันจากภายนอกได้
ครับอ่าภาพขึ้นจอ
แต่ถ้าเวลาเราไอหรือจามออกไปเนี่ยมันก็จะคายฝุ่นหรือว่าไอละอองออกไปข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ต้องพิจารณาในการใช้ และอีกแบบหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ ก็จะเป็นแมสที่ขายถูกๆนะครับ ชิ้นหนึ่งประมาณ สิบ บาท ยี่สิบ บาท เป็นผ้าสีดำๆ
อืม
เราจะเห็นตามคลองถมนะครับ ที่นำมาจากจีนเนี่ยฮะจะเป็นรูปแบบแบบนี้จะเป็นผ้ายืดๆนะครับ
ที่ว่า อ่าอย่างเงี้ยฮะ อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยต้องทดสอบแล้วก็ดูประสิทธิภาพจริงๆ ว่าจริงๆแล้วของแท้หรือเปล่า เราสามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้จริงหรือไม่ อันนี้ต้องพิจารณาดู
ผมผมเคยใช้อยู่นะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระเป๋าเลย
ฮะก็
นะแต่ปัจจุบันนี้เราผมก็ยังมาใช้สีของของ
คือคือคือผมผมเห็นอย่างนี้อาจารย์
สามชั้น
ผมเห็นคนไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
บางคนคือขอให้มีแค่ใส่นะครับ หรือว่าบางคนเข้าห้างสรรพสินค้าคือขอให้มีแค่ใส่ ผมเห็นเยอะมากเลย ผมก็เลยเป็นห่วงแล้วก็ระวังตรงนี้
คือ คุณกิตชัยพูดถูกบางคนนี่คือทำตามกติกา
ครับ ครับ
ถูกไหม
แต่ไม่ได้ดูผลเลย
บางที บางทีเราจะเห็นอยู่เลยเนี่ยพอเข้าปุ๊บเนี่ยไอ้สแกนก็ไม่สแกน
ครับ อืม อืมครับ
เขียนชื่อก็ไม่เขียนชื่อขอวัดว่าแต่สามสิบหกจุดห้า
ครับ
สามสิบหกโอเคเดินเลย
อา ครับ
ถูกไหมแล้วจะทำยังไง
<chuckles> ใช่ อาจารย์ผมมี
ภาครัฐก็บอกรณรงค์
ครับ
แต่ในปฏิบัติมันตรงกันข้าม
คือทำแบบขอพิธี
ใช่
บางห้างผมเห็นก็ไม่ได้วัดอย่างจริงจังเลยนะครับ อย่าให้พูดเลยว่าห้างไหน
ต้องมาดูคลิปนะ
เดินผ่านก็จึ๊ด
<laughs> ต้องมาดูคลิปหน่อย
เออผมผมอยากจะถ่ายเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่อยาก อ่า ไม่อยากจะแบบ เออ ไปสร้างความเสื่อมเสีย แต่ผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งการรู้สึกสำนึกก็จะให้ความสำคัญแล้ว
<laughs> อ่ะที่ขึ้นหน้าจอเห็นไหมอยู่ที่คุณภาพเลยนะ
ครับ ครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ท่านผู้ชมต้องเลือกแล้วก็มีความรู้
เห็นไหม ครับ
นะครับ อาจารย์ผมมีคลิปอีกอันนึงเป็นการทดสอบของมหาวิทยาลัยดุกรัสแคโรไลนานะครับ
ครับ
มาให้ชมอีกอันนึงจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วการทดสอบแมสของแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผ้าอยู่ไม่กี่ผ้าเองนะครับแต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งทำให้เราเห็นเลยครับว่าผ้าแต่ละชนิดมีการป้องกันฝุ่นได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ ซึ่งของมหาลัยดุ๊กในรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐแคโรไลนาเนี่ยนะครับเขาใช้หน้ากากทั้งหมดสิบสี่แบบ
ครับ ครับ
มาทดสอบดูว่าแต่ละแบบมีคุณภาพยังไงตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ตัดสินใจ
ครับ
ให้ผู้บริโภคอ่ะผู้ใช้จริงดีกว่า
ตัดสินใจเอง
เออตัดสินใจเอง
ครับแล้วก็ไปหาข้อมูลเองนะครับ
ใช่
เป็นการเสริมสร้างตัวเองด้วยนะครับ งั้นเรามาชมคลิปการทดสอบของมหาวิทยาลัยกันสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ครับ
ครับ เชิญเลยครับ
ติดตามชมเลยครับ
Day four, no mask, trial one. Start.
Stay healthy, people. Stay healthy, people. Stay healthy, people. So the experiment is a visualization of droplet emission, and we compared um, no mask versus masked speakers. We had speakers say, stay healthy, people, without the mask, and we used that as a baseline. And we then put different masks on and visualized the effects of that mask that should reduce droplet emission when you speak. So this is what's under the hood. Not much. So the setup is very simple. It's one laser, one cylindrical lens, which turns the laser beam from a beam into a sheet of light. Light sheet going in from the left side, going out the right side, and the camera on the far end looking at the light sheet. And when you speak and you emit droplets, and as soon as they go through the light sheet, they scatter light. So you see a little flash of light that gets recorded by the video camera. So when we speak, we see this evolution of, of flashes in the video frames, which we then go in and analyze how many flashes do we see, basically how many particles do we see.
This is the no mask case. This was a cotton case. This one is a surgical mask. So you can see it actually this does really well. This one here is a fleece, neck fleece.
การโลดอันนี้นะครับอาจารย์อันนี้คือผมเน้นย้ำอยากให้ถึงจุดจุดนี้ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับการทดสอบเห็นไหมครับมันจะมีผงฝุ่นละอองนะครับมุมขวาสุดจะเป็น no mask ก็คือไม่ได้ใช้ mask ฝุ่นจะเยอะมากเลยเห็นไหมฮะใช่ไหมฮะส่วนอันล่างก็จะเป็น cotton cotton ก็จะมีฝุ่นแต่อยู่ในระดับน้อยน้อยมากนะครับแต่ที่อีกอันนึงคือ neck fish นะครับทางมุมทางขวาเนี่ยเราจะเห็นไหมครับว่าจะมีฝุ่นละอองระดับหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นการยืนยันและก็ทดสอบแล้วว่าไม่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นละอองได้ในการแพร่กระจายนะครับส่วนอันล่างสุดนี่คือเป็นหน้ากากของทางการแพทย์นะครับที่ใช้ในการผ่าตัดเห็นไหมครับจะไม่มีการเล็ดลอดของฝุ่นละอองเลยอันนี้คือสิ่งที่มาถึงจุดนี้ผมถึงอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ได้มีความรู้ไปด้วยกันแล้วว่านี่คือการทดสอบของมหาวิทยาลัยดุกนะครับเราไปฟังกันต่อสักนิดหนึ่งไหมฮะนะครับให้จบคลิปเลยอ่ะเชิญเลยครับ
ติดตามชมเลยครับ
And what's noticeable here is that the number of particles is actually bigger than the no mask case. We attribute this to the fleece, the textile, breaking up those big particles into many little particles. They tend to hang around longer in the air. They can get carried away easier in the air. So this might actually be counterproductive to wear such a mask. So it's, it's not the case that any mask is better than nothing. There are some masks that actually hurt rather than do good. Because this was a demonstration experiment, we only did a few number of speakers, but it, it gives you a good idea of how the mask actually performs in general. So we certainly encourage everyone to wear a mask, but you wanna make sure that when you wear a mask and you go through the trouble of making a mask, you make one or wear one that actually helps, not just you, but helps everyone. The appeal of this measurement technique is because it's conceptually very simple, and it's easy to get started, and it's easy to operate. Ultimately, for real research questions, you wanna construct it reliably, good construction. But for demonstration experiments, a cardboard box will suffice. Yeah, there's, there's lots of duct tape on this gizmo. <laughs>
ครับนี่คือเสียงของดรมาร์ตินนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยดุกของรัฐ แอสแคโรไลนานะครับ ท่านก็พูดในช่วงท้ายไว้ว่าทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็สรุปผลการทดลองนี้ว่าเป็นเพียงหน้ากากง่ายๆนะครับ อย่างหน้ากากผ้าเนี่ยก็สามารถทำเองได้นะครับ เลือกผ้าให้ถูกต้องแล้วก็สามารถป้องกันการ แพร่กระจายของละอองฝอยได้เป็นอย่างดีครับ แต่เพียงแค่คุณเลือกใส่หน้ากากที่ช่วยคุณได้จริงๆเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ
ก็ถือว่าเป็นการ ชี้นำ นะอันต้องชี้นำเลยนะจากภาพ
<laughs> ครับ มันมันมาสนับสนุนคำพูดของคุณหมอทวีศิลป์อาจารย์
อ่าเชิญ
ใช่ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วในสากลเขาก็ยอมรับนะว่าผ้าถ้าเราเลือกอย่างมีประสิทธิภาพอย่างคุณหมอบอกว่าผ้าฝ้าย
ถูกต้อง มันมีกระบวนการ
สามารถนำมาใช้ได้
ก็อยู่ที่ว่าเรียกโมเลกุลนะ
ใช่ครับ
ที่ที่ผ้าฝ้ายมันแน่นถูกไหมยิ่งซักก็ยิ่งยิ่งแน่นก็ตรงนี้ก็มีตัวการกรองมาก
ฮะ ครับ
ผ้าอะไรก็ตามที่มันโป่งอ่ะ
อืม
อันนั้นอันตราย ถูกไหม
<laughs> ครับ จริงๆผมมีรูปทดสอบของ อาร์ ยู อี อี นะครับ ไว้อยู่ แปด แผ่นนะฮะ
ครับ
นะครับ ก็ขออนุญาตไม่พูดดีกว่าว่า ยี่ห้อไหนไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็อยากจะให้ไปหาข้อมูลใน อาร์ ยู อี อี เอา ดีไหมฮะ หรือทีมงานจะเอาขึ้นได้ก็ขออนุญาตเอาขึ้นได้เลย
ถ้ามีภาพสามารถขึ้นได้
ครับ
ถูกไหม
จริงฮะ มี มีอยู่ฮะ
คือคือเราไม่ได้โฆษณายี่ห้อใครอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเป็นเป็นบททดสอบในคุณภาพของแมสของแต่ละ
ครับ ครับ
พูดง่ายๆแต่ละแบบดีกว่า
ใช่ฮะซึ่ง
นะครับ
ซึ่งทาง เอ่อ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พานิชอินต๊ะเนี่ย ท่านก็ เอ่อ ทดสอบเยอะนะอาจารย์ เยอะมากเลยนะครับ
ใช่
ก็ทำอย่างน้อยก็ผมว่าดีนะฮะ อย่างน้อยเราก็ทำให้เราได้เห็นว่า เอ้ย ยี่ห้อไหนเราควรจะระวังแล้วเราก็ควรจะไปหาความรู้ตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ
ดีกว่าปล่อยผ่านอ่ะ
ใช่ฮะ
ถูกไหม
ก็คือเราต้องฉลาดรู้ฉลาดซื้อฉลาดใช้ด้วยนะฮะอาจารย์อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
อ่ะ จากภาพนะฮะ
บาง บางยี่ห้อก็จะต่ำมากนะครับ บางยี่ห้อ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ บางยี่ห้อ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์ บางยี่ห้อที่บอกว่าดังๆแล้วหากัน พอดูข้อมูลตรงนี้ของ อาร์ ยู ยู แล้วตกใจฮะอาจารย์ ตรงนี้ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหาข้อมูลจาก อาร์ ยู ยู อาร์ ยู อี อี นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถหาได้ นะครับ อาจารย์เรามาเข้าในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพของนักวิทย์เนี่ยนะครับ ที่มีการทดลองนะครับ คร่าวๆสักสิบกว่าชิ้นสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ว่าตรงนี้ประมาณ สิบสี่ ชิ้นเนี่ย
ครับ
แต่ละชิ้น มีผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่สามารถหาได้ใน Google ด้วยนะครับ เป็นการทดลองของนักวิทย์ถึงประสิทธิภาพหน้ากาก
เนี่ยฮะ
สิบสี่ชนิดนะครับ
จากจากภาพที่ขึ้นหน้าจอ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นหน้ากากที่เราจะเห็นในท้องตลาดนะครับ
นะฮะ ครับ
ครับ เอาละเรามาชนิดที่หนึ่งเลยดีไหมครับ ชนิดที่หนึ่ง
ก็คือหน้ากากอนามัยสามชั้น
ครับ
นะฮะก็คือหน้ากากอนามัยสามชั้นนะครับท่านผู้ชมทางบ้านสามารถป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ได้ดีเยี่ยม
ครับ
นะครับส่วนหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อย่างที่คุณกิตชัยได้พูดไปนะครับ
ครับ
ไม่ได้ดีอย่างที่คิดเนื่องจากว่าวาล์วของของมันเนี่ยนะครับกลายเป็นจุดอ่อนแต่ก็นำไปใช้ในเรื่องของคนละส่วนนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของที
จากภาพ่
อาจารย์มนู ลีเชเววงศ์นะครับท่านเป็นแพทย์ทางด้านโรคระบบการหายใจของโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
ครับ
ท่านก็ให้ข้อมูลตรงนี้เป็นสิ่งเดียวกันด้วยว่าอันนี้คือจุดอ่อนที่วาล์วมันสามารถที่จะออกมาข้างนอกได้นะครับ เวลาเราจามฝุ่นละอองก็สามารถออกมาข้างนอกได้
ครับ
นะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นแบบที่สามครับ
หน้ากากผ้าไหมพรมนะครับ
ครับ อันนี้ถือว่าประสิทธิภาพ
เขาบอกว่าแต่ได้ว่า
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะครับเราเราบอกตรงๆไปเลยนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สี่หน้ากากผ้ากันเปื้อนพอลีโพลีพีนนะครับเป็นหน้ากากที่ดีอันดับต้นๆนะครับ
ครับ อันนี้เกิดจากชนิดผ้านะครับ
ใช่นะจากภาพที่ขึ้นหน้าจอนะครับภาพที่ห้าหน้ากากผ้าคอตตอนนะครับพอลีโพลีนโพลีทีนนะครับคือหน้ากากที่ดีอันดับสามในการช่วยป้องกันไวรัสนะครับจากภาพที่ขึ้นหน้าจอ
ครับ อันนี้เกิดจากผ้าคัสตอนที่เมื่อสักครู่ตอนที่เราดูการทดสอบของมหาวิทยาลัยดุ๊กแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าผ้าที่ทำจากคัสตอนก็สามารถช่วยในการยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสได้เอาละครับ
ครับ ภาพที่หกหน้ากากแม็กซิมา เอ ที ชั้นเดียวนะครับซึ่งผลออกมาแล้วคือไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่จนเกินไป
ครับ
นะครับ
เนื่องจากชั้นเดียวไม่สามารถที่จะกรองได้
ใช่ มันถ้าดูจากภาพดูมันก็บางๆนะคุณกิตชัยถูกไหม
ดี ครับ เขาถึงบอกไงต้องมีอย่างน้อยสามชั้นนะอาจารย์
ครับ
นะครับ เอาละครับ
ภาพต่อไปภาพที่เจ็ดนะครับก็คือหน้ากากผ้าคอตตอนสองชั้นพับจีบทำเองได้ง่ายพิสูจน์แล้วว่าสามารถป้องกันไวรัสได้
ครับ อันนี้คือที่เราสามารถผลิตใช้เองได้ตามที่คุณหมอทวีสินบอก
อันนี้ ตามประสิทธิภาพของฉันนะ
ใช่ครับ ก็ขอแนะนำครับว่าเป็นผ้าฝ้ายมิชลิน หรือว่าผ้าฝ้ายดิบ หรือผ้านาโนก็จะใช้ได้ครับ
ครับ
ครับ
ภาพที่แปดก็คือที่จะขึ้นหน้าจอหน้าหน้ากากผ้าคอตตอนสองชั้นสไตล์โอชั่นนะครับกันไวรัสได้เช่นกันนะครับตรงนี้ภาพที่ขึ้นหน้าจอนะครับในส่วนของภาพที่เก้าหน้ากากผ้าคอตตอนสองชั้นพับจีบอีกหนึ่งแบบสามารถกันได้เหมือนกันนะครับที่เห็นขึ้นที่หน้าจอ
ครับ คือ คือผมว่าถ้าพับจีบสองชั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความหนาก็สามารถใช้แล้วปลอดภัยได้
มันเป็นตัวคัน ก็เหมือนกับเป็นตัวกรองอ่ะแหละถูกไหมสองชั้นนะถูกไหม
ครับใช่ครับ อ่าฮะ
ภาพที่สิบนะครับก็คือหน้ากากผ้าคอตตอนหนึ่งชั้นพับจีบสามารถกันได้เช่นกัน
ครับ
นะครับเป็นผ้าคอตตอนนะครับเวลาเลือกใช้สิบเอ็ดนะครับเป็นผ้าพันคอ ที่ยกขึ้นมาปิดปากได้คือชิ้นที่แย่ที่สุดของการทดลองนี้
นี่แหละอาจารย์ที่ผม
จริงๆเราไม่ควรจะใช้อยู่แล้ว
ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยผมไปเจอมานะครับเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
เขาบอกเขาไม่มีแมสแต่เขามีผ้าพันคอเขาเลยมาปิดป้องกันนะครับอันนี้เป็นอันตรายกับตัวเขาเองนะ
ซึ่งงานวิจัยบอกว่าเพราะมันจะทำให้ละอองขนาดใหญ่ฟุ้งกระจายไปเป็นละอองฝอยขนาดเล็กที่แพร่กระจายไปไหนไปในอากาศได้ง่ายกว่าเดิมนักวิทยาศาสตร์รู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งนะครับที่พบว่าอนุ อนุภาคที่วัดไม่ได้มี พูดง่ายๆคุณใส่เหมือนกับไม่ได้ใส่
ก็คือไม่ได้แตกต่างก็คือใส่ก็ไม่ใส่ไม่ได้แตกต่างนะครับเพราะว่าเป็นผ้าที่เอ่อเขาเรียกมีรูห่างนะครับ
ใช่จาก บทสรุปเลย ใช่
และอีกอย่างคือผ้าโพกหัว <laughs> ที่นำมาใช้แทนหน้ากากอันนี้ก็ไม่ได้ป้องกันเท่าไหร่
ทีนี้บาง บางคนก็มองว่ามันสวย
อ่าใช่ครับใช่
อ่าเป็นแฟชั่นนิยมอย่างที่เราคุยในช่วงแรกอะถูกไหม
ครับใช่ครับ
นะครับ ภาพสิบสองก็คือผ้าโพกหัวนะครับที่นำมาใช้แทนหน้ากากที่ไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเลย
ครับอันนี้แหละน่าเป็นห่วงครับ
นะครับ บางคนบอกแก้ขัด
ครับ
สไตล์วัยรุ่นนะครับ
อ่าฮะ
ภาพต่อไปภาพที่สิบสามนะครับผ้าคอตตอนสองชั้นพับจีบแบบนี้สามารถป้องกันได้ดีมาก
อันนี้เราจะเห็นกันในโรงพยาบาลอาจารย์ในโรงพยาบาลเขาจะใช้ผ้าแบบนี้
ครับ
นะครับ
แล้วสุดท้ายครับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า แบบไม่มีวาล์วคือผู้ชนะเลิศของงานนี้มันสามารถหยุดฟองละอองฝอยได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง
ครับอันนี้ดีครับและอีกอันหนึ่งอาจารย์
นะครับ
Neck Freeze ที่เราดูในคลิปการทดสอบของเอ่อมหาวิทยาลัยดุ๊กนะครับที่บอกว่าประสิทธิภาพไม่ดีเลยขออนุญาตทีมงานขึ้นภาพสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะพักเบรก
ครับ เดี๋ยวเรามา ใช่ถูกต้องครับผม
นะครับ อ่าฮะอันนี้ก็คือบางคนเนี่ยซื้อมาเป็นหน้ากากเลยนะอาจารย์แล้วก็เอามาใส่ อันนี้บอกได้เลยว่าถ้าเป็นผ้าที่เกิดจากขนสัตว์หรือว่าเป็นผ้าไหมพรมเนี่ยไม่ผ่านแน่นอน
ก็เรียกว่าไอ้โม่ง
<laughs> เอาละครับพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยพักเบรกพบกันช่วงหน้าครับ
ครับผม ครับ หน้ากาก ครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด